สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พามาตามโค้งสุดท้ายครับ ปู่38ครับตอนนี้อยู่วัดปู่38ได้ครับท่านผู้ชมครับ มาฟังมาเบิ่งน้ำกันครับว่าปู่จะเน้น จะย่ำจะให้แนวทางตัวใดครับผมครับปู่จะเน้นจะเปลี่ยนตัวเลขบ่ครับ หรือปู่จะฟันธงให้ตัวใดครับ มาฟังมาตามมาเบิ่งน้ำกันโค้งสุดท้ายนี่ครับผมครับงวดที่ผ่านมาครับโค้งสุดท้ายปู่ให้095 3ตัวแตก3ตัวโต๊ดครับงวดนี้มาฟังน้ำกันว่าปู่จะเน้นให้โค้งสุดท้ายตัวใดครับ
ปูคือเก่านะตัวเก่านะนี่
ครับปู
195 196
ครับ ชุด
95 96
ครับชุดนี้เจ็ดตัวมาสามตัวบ่ปู
เจ็ดตัวมาสามตัวชุด
ครับ ปูเน้นตัวใดปู
ก็ปูมักนี่9
ครับ
195 196
ครับ195 196 ครับปู
เนี่ยมีแค่นี้ปูคือหลักหน่วยมันสิ5กับ6
ครับผม ครับ
5กับ6หลักหน่วยบน
ครับผม
บานนี้ก็มาตัวนี้บาน
ครับ
มาเข่า9นี่คือเก่าเนี่ย เข่า96 96
96
96เข่า 96คือเก่า
ครับ เขา96
195 196
ครับปู
ตัวนี้
ครับ
บานนี้มัน นี่แหละช่วงนี้เลยเนี่ย
ครับ
7นี่มันมามีเนาะ
ครับ
7นี่
ครับปู
26
ครับ
กูเดี๋ยวเลยนี่ ลัก
ที่ปูเห็นที่แรก195 196นะปูเนาะ
เลข1เลข7นี่เด้อ
ครับแล้วโค้งสุดท้ายจะเป็นตัวใดปูโค้งสุดท้าย
ผมสุดท้ายก็บอกแค่นั้น7นี่
ครับ
26
726ให้เน้นตัวนี้บ่ปู
นี่มันมาเข้าตัวนี้นี่
ครับ โอ้
7นี่
ครับ
26มาเข้าตัวนี้คู่เดียวเลย้
ครับผม โอ ครับปู
นี่คู่เดียว
เน้นหางเดียว ครับ
อีกล่างก็ ตัวเดียว
ครับ ชุดนี้เป็นชุดล่างบ่ปู
ชุดหลังเด่นเดียว
ครับผม
นี่ มาตัวหลักหน่วย
ครับ
หลักหน่วยล่าง0กับ1มาตัว
0กับ1มาตัว
อันนี้ก็0 1 2มันเข้า0กับ1เข้ากัน
ครับ
นี่หลักสิบมัน
ครับ หลักสิบที่ผ่านมามันบ่ปู
หลักสิบมองชัดพีเสียเด่น
โอ้ ครับ
ชัดพีเสียนี่ก็0ก็0 7
07ครับ
9
ครับงวดนี้9
นี่ก็7กับ9มาหนึ่งตัวเนี่ย
7 ครับผม ครับ
มันจะเป็น9 0 9 1 9 2หอดไผ่หอดนี่ตัวนี้7กับ7
ครับ ครับ
0 7 1 7 2มีเท่านี้แหละตัวเด่นมัน
ครับปู ครับเป็นชุดล่างมันบ่ครับผม
ชุดตัวเดียวคู่เดียว
ชุด
50ตัวเดียว
ครับ เน้น
เน้น 50คู่เดียว
เน้นให้ 50 ล่าง
ช่วงนี้คือ92เห็นบ่
ครับปู
92 30 57นี่เห็นบ่หัน
ครับ
มาคู่เดียวนะ
เอาปูแหล่991ที่ปูเน้นที่แรกนะครับ 91 90ก็ยัง
นั่น นี่แหละเนี่ย
ครับ
มาเขาตัวนี้คือเก่าเนี่ย
ไก่มาเขาลักนี่มันมาปู
นี่แหละนี่9นี่
ครับ
ตัวรองมาก็7 0 7 1 7 2มีเท่านี้
ครับ ครับแต่โค้งสุดท้ายฟัน50นี่บ่ปูฟันตัวเก่านี่บ่
50ตัวนี้พันตัวเก่า50 บัดมา
มันจะมาล่างที่ปูงวดนี่
มันมาคู่เดียวของสี่คือ 92 92 30 57เห็นบางงวด57เนี่ย
อืม ครับ ครับปู
เต็มเบิดไอแลนด์ตัว 57
โอ้ครับผม
มานี่ก็07 50หวนคู่เดียวเน้นๆมาคือเก่าแม่น92แบบ50เลย
ครับ อืม ครับผม
โอ้ เท่านี้บ่เท่านี้แล้ว
ครับ เน้นคือล่างนี่เน้น50
มีเท่านั้น
ครับ
นี่มีเท่านี้สองคู่
ครับ อันนี้เป็นชุดบน
ชุดบนคือเก่า
ครับ
06 26มันของ6
เข่าหก
เห็นบ่หัน05นี่เห็นบ่เข้ากัน5
ครับ ครับผม
นี่ก็97
ครับ อืม
97 08
ครับ
59
ครับปู
นี่แหละนี่
ครับ
68จะดีมากงวดนี้เขา
อันนี้เป็นบน
มันเป็นบนเขา06 26ไม่เท่านี้ตัวนี้
มีเท่านี้0626
นี่
ครับ จากที่เน้น9หา96 คงสุดท้ายให้เน้น0626บน
เท่านี้ มีเท่านี้
ถ้า3ตัวกับ726บ่ปู
726คู่เดียวเน้นๆ
ครับชุดบนด้วยครับท่านผู้ชมครับ ปูวาฟันที่0626 3ตัว726นี่เป็นชุดล่าง ชุดล่าง2ตัวมาตัว0กับ1นี้เป็นหลักหน่วยนะปูเนาะ
นี่ 012นี่ชุดหนึ่งอีก
ครับ อีกชุดหนึ่ง012ครับ
มาเข้ากัน0กับ1
ครับแต่ว่าหาศูนย์นี่มาแต่ใส่ปูนี่หาศูนย์นี่
50ก็มาสูตรนี่แหละ
สูตรที่เขาโอ้
สูตร 9 สูตร92 30 57
ครับ ครับปู
07 50ตัวเดียวนี่คือ92นี่
ครับ ครับปู
เอาเรียกยังไม่ถึงง้อมาหาศูนย์คนที่บ่ถึกแล้วบันสนุก
ครับปู
นี่ได้ ชุดเดียว50
ครับ
ชุดเดียวคือ92
ครับปูปูหลัก91 90เนี่ย
ได้อยู่คือกัน
ได้อยู่คือกัน
นี่แหละมันมาเก้าเดือน
ครับ
แยกวัดตัวใดที่ถือแล้วมาศูนย์หนึ่งก็ถือ90คือเก่า
ครับ
มาหานี่ก็ถือ50ตัวนี้
หาศูนย์ตัวนี้
มีเท่านี้
โอ้ครับปูคือโค้งสุดท้าย
ของสุดท้ายเบิดแล้ว
โค้งสุดท้ายหมดแล้ว
เบิดแล้วมีเท่านี้เล้ย
โอ ครับปู
มีเท่านี้
ถ้าสามตัวเดี๋ยวปูฟันให้ตัวใดสามตัว
726เนี่ย
726
นี่26
อืมครับ และ1195 196เด้อปู
เออ
ตัวนี้ยังมักอยู่บ่ปู
มักอยู่
ชุดที่ให้ที่แรก
มักอยู่เด้มันมา สูตรนี่แหละมัน
ครับ
ศูนย์อัน95มันก็ได้
ครับผม
095มันก็สูตร91 92 909นี่แหละ
ครับ ครับผม
นั่นแหละ
โอ้
95 96นะสูตรบางหันก็ได้
ครับ
มันเท่านั้นแหละ
ครับปู
เมื่อไปตู้นี้หรอก
ชุดบนจะเป็น06กับ26
เออมีเท่านี้
ครับ โอ้ ถ้า3ตัวจะเป็น726
นั่นแหละมีเท่านี้
ครับท่านผู้ชมครับมีชุดล่าง7กับ9มาตัวเนาะปูเนาะแต่ว่าปูเน้นที่เก้า
เออก็
แต่ว่ามาฟันที่หาศูนย์
หาศูนย์หนึ่งสูตรหนึ่งอีกสูตรตัวเดียว
อีก สูตรคือสูตรตัวเดียวสูตรตัวนี้
สูตรคู่นี้
ครับปู โอ้ ปู ติดไว้หลายหรือเปล่าหาศูนย์เนี่ย
หลายเติบแล้ว
เพราะว่าตามปูเห็นปูฟันที่91กะหนักไปน้ำปูด้วยครับ 91
อัน นั่นแหละหาศูนย์ก่อนมีนี่แหละนักตัวนี้แหละ
อ่า ครับติดหาศูนย์ไว้น้ำ
เออนี่แหละติดหาศูนย์ไปนั่ง
ครับท่านผู้ชมครับ พิจารณาเบิ่งได้อครับผมครับโค้งสุดท้ายปู38ครับ ชุด7ตัวมา3ตัว
นี่ได้ครับไปซื้อเป็น
อ่า
ถือได้อยู่นี่ได้ครับไปซื้อเป็นได้
ครับผม นี่ครับผม
คือหากับหกนี่ไว้ลักหน่วยบน
ครับปู
เอาโตที่นี่เอามาใส่ซุ้มนี่
ครับ
2526มาใส่สี่
ครับ
15 16ไป
ครับปู
05 06ไป
ครับผม
05มันออกแล้วบ่
ครับปู
นี่แหละนี่95 96นี่มีเท่านี้แหละนี่
ครับผมโอ้ครับ
ไปซื้อเป็นถือ
สามตัวอยู่ในนี้เนาะปูเนาะ
เห็นบ่หัน นี่5กับ1หันบ่อยู่นี่บ่มี 1 5ตัวเดียวอยู่หลักหน่วยเห็นบ่หัน
ครับ ครับปู
มันก็05เนี่ย
ครับ
ถือเนี่ย เอาซุ้มนี่ใส่ตัวหลักหน่วยมันก็ถือแล้ว
ครับ ครับปู
ลูกสาวเขาซื้อเป็นเห็นบ่เขาถือ05นะว่า
ครับปู
ห้าก้อนก็97เนี่ย
ครับผม
ถือคือเก่าตัวหลักหน่วยมันมีอยู่แล้ว
ครับ เอาครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ แคปเอาครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายของปู38ครับงวดวันที่16มีนาคม2565 3ตัวครับปูฟันที่726ครับอยู่ในชุด7ตัวมา3ตัวจะ195 196กระติดไว้น้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายปูฟันที่726 2662 0660 1661 9669เน้นที่2662ครับ061696เป็นตัวกันตัวรองนะปูเนาะ9หา96กระติดไว้น้ำถ้าท่านใดชอบเนาะครับเนาะชุดที่ปูให้ไว้แล้วครับชุดนี้เป็นชุดโค้งสุดท้ายครับผมล่าง91เน้น91กับ50บ่ปู
เออไม่ใช่
ครับผมอันนี้90 92 70 71 72นี่เป็นตัวร่องนะครับเป็นชุดสูตรล่างของปูครับเอาท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งเอาด้วยครับปู38ให้มาแล้วโค้งสุดท้าย ย้ำมาโค้งสุดท้ายปูแมนด้วยครับท่านผู้ชมครับครับคลิปนี้ครับถ้าชอบถ้าถูกใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยครับท่านผู้ชมช่อง YouTube บ่าวเฒ่านำโชคครับขอทุกท่านถูกหวยรวยเงินสุขคนเด้อครับผมบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ